จริงๆแล้วตรีผลาเนี่ยแทบจะเรียกว่าตำรับสามัญเลยนะครับที่ใช้ได้กับทุกทุกโรค
ค่ะ
ก็คือตัวสมอพิเภก สมอไทยแล้วก็มะขามป้อม
ค่ะ
สามตัวนี้ครับเขามีฤทธิ์ไปช่วยลดความร้อนในตับบำรุงตับ ต้องเข้าใจครับเวลาตับเราทำงานเนี่ยแล้วมันมันมันอักเสบแล้วมันมีภาวะไขมันพอกตับเนี่ยเขาจะทำงานไม่เต็มที่ พอคนที่มีปัญหาโรคตับอักเสบหรือไขมันพอกตับเนี่ยเลือดนำของเสียจากเซลล์ออกมาที่ตับเพื่อทำลาย เขาก็ทำงานได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
มันก็จะคั่งอยู่ในตับไอ้พวกของเสีย
อ๋อ
กลูตาไทโอนนะครับที่อยู่ในตับจริงๆเขามันมีอยู่ในตับเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันพร่องไป ตัวนี้ทำหน้าที่ในกำจัดสารพิษครับการเสริมเอนไซม์ตัวนี้เข้าไปก็จะช่วยในการกำจัดของเสียตรงนี้พอเราใช้ตรีผลาร่วมด้วยกับเอนไซม์ตัวนี้ครับภาวะของคนไข้ที่เป็นโรคตับเริ่มลดลงไขมันพอกตับก็ลดลงเพราะว่าฤทธิ์ของตัวมะขามป้อมกับสมอพิเภกเนี่ยมันก็จะไปช่วยลดไขมันที่มันพอกตับอยู่ด้วยครับร่างกายที่ดีขึ้นแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นครับ